แล้วเราก็มาถึงการตะลุยโจทย์พวกเกี่ยวกับ หาจำนวนในเซตจำกัดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบให้เราอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ค่อยๆเขียนตัวเลขลงไปในเซตในในในแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วก็หาคำตอบออกมา อย่างข้อ สามสิบ ในการสอบถามนักเรียนชั้นม สี่ จำนวน หนึ่งร้อย คน เห็นปะตัวเลข หนึ่งร้อย คืออะไรทราบไหม คือ universe ค่ะ ตัว u เท่ากับ nu เท่ากับ หนึ่งร้อย คือเอาเป็นว่า เวลาเราหา แล้วต้องการตรวจคำตอบอีกรอบหนึ่ง ในกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ห้ามขาดห้ามเกิน เราถึงจะทำข้อนี้ได้ถูกต้อง เขาบอกว่าพบว่าไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ หกสิบ คน พี่ปาเลยกำหนดให้อันซ้ายเป็นวิชาคณิต แล้วก็ไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ ห้าสิบ คน อันขวาเลยเป็นวิชาภาษาอังกฤษ เออ อันนี้มีสองวง เพราะว่าเขาพูดถึงแค่สองเหตุการณ์ สอง สองแบบ ก็คือคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษเนาะ อ่ะ แต่ว่า อ้าว ในวงเนี้ยเขาอะบอกว่า ต้องเป็นวงที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาให้มาคือไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นพี่ปาจะเก็บไว้ก่อน ว่าเราควรจะคิดยังไงต่อ โอเคปะ ขออ่านโจทย์ต่อ เขาบอกต่อว่าชอบทั้งสองวิชา ยี่สิบ คน ชอบทั้งสองวิชาหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่สองตัวเนี้ยซ้อนทับกัน อันเนี้ยสามารถใส่ได้เลย เพราะเขาบอกตรงๆเลยว่าชอบสองวิชา แล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแล้ว เลยใส่ ยี่สิบ ไว้ตรงนี้ โอเคเนาะ จากนั้นค่ะ แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กับสิ่งที่เราขีดเส้นใต้กัน ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ หกสิบ คน หมายความว่าชอบกี่คนคะ ในเมื่อทั้งหมด มี หนึ่งร้อย เราจะเอา หนึ่งร้อย ลบกับ หกสิบ มันเหมือนเป็น complement ของวิชาคณิตศาสตร์ ข้างในก็เลยต้องเอา universe ลบกับตัวคณิต ที่ไม่ชอบคณิตเลยจะได้เลยได้วิชาเลขมา ที่ชอบวิชาเลขมา เข้าใจเนาะ ดังนั้นชอบเลยเป็น สี่สิบ คน คราวนี้ค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดทั้งวงคือ สี่สิบ พื้นที่ตรงนี้เอาไปแล้ว ยี่สิบ เราเลยจะเหลือ ยี่สิบ เข้าใจเนาะ เอา สี่สิบ ลบ ยี่สิบ จากนั้นวิชาภาษาอังกฤษมั่ง ถ้าเขาบอกว่า เออ ไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ ห้าสิบ คน แสดงว่าชอบกี่คน ทำเหมือนเดิมเลย หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบ ชอบเลย ห้าสิบ คน เอาไปแล้ว ยี่สิบ คน ไอ้ตรงพระจันทร์เสี้ยวด้านขวาเลยเป็น สามสิบ คน จากนั้นค่ะ อย่าเพิ่งนะ ยังไม่เสร็จ เขาบอกว่าทั้งหมดมันมี หนึ่งร้อย คน คณิตมี ยี่สิบ ตรงนี้มี ยี่สิบ รวมกันเป็น สี่สิบ แล้ว ตรงนี้อีก สามสิบ รวมกันเป็น เจ็ดสิบ อ้าว พี่ปา แล้วอีก สามสิบ คนหายไปไหน สามสิบ คนคือคนที่ไม่ชอบทั้งวิชาคณิตและภาษาอังกฤษ หนึ่งในนั้นก็คือ <laughs> เด็กๆหรือเปล่า <laughs> อ่ะ จากนั้นค่ะ เรามาตรวจคำตอบดีกว่าว่าเราสิ่งที่เราทำทำถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ชอบคณิตศาสตร์ หกสิบ คน นอกวงที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์คือ หกสิบ สามสิบ บวก สามสิบ ได้ หกสิบ ถูกและประโยคแรก ประโยคที่สอง ไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษ ห้าสิบ คน ถ้าเกิดข้างในวงคือ ห้าสิบ ยี่สิบ บวก สามสิบ ก็ได้เป็น ห้าสิบ แสดงว่าสิ่งที่เราเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราค่อยมาตอบคำถามว่า อ้าว จงหาว่ามีนักเรียนที่ชอบคณิตศาสตร์แต่ไม่ชอบภาษาอังกฤษกี่คน คือพื้นที่ตรงไหนคะ ชอบคณิตศาสตร์แต่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ คือพื้นที่สีเขียวตรงนี้ คำตอบก็เลยกลายเป็น ยี่สิบ คน ไม่ยากเนาะ ค่อยๆเติมรูป ข้อถัดไปค่ะ ข้อ สามสิบเอ็ด ในการสำรวจกิจกรรมยามว่างของนักเรียน แปดสิบ คน แสดงว่า universe คือกี่คนคะ แปดสิบ ทั้งหมดต้องมี แปดสิบ พบว่า ค่อยๆเติมนะ ยี่สิบ คนชอบว่ายน้ำ สิบแปด คนชอบเตะบอล และ สิบห้า คนชอบตีเทนนิส อันนี้พี่ปาวาดวงกลมรอไว้ให้ แต่ถ้าเกิดเด็กๆทำเองอ่ะ ให้อ่านโจทย์ก่อน แล้วก็ดูว่ามันจะมีแบ่งเป็นประเภทกี่ประเภท อันนี้แบ่งเป็นสามประเภท เราเลยมีทั้งหมดสามวง แล้วก็เขียนไปว่าอันแรกเป็นว่ายน้ำ อันที่สองเป็นเตะบอล แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเทนนิส เกิดอะไรขึ้นต่อ อ่ะ ไอตัวเนี้ยค่ะ พี่ปาคิดว่า เดี๋ยวพี่ปาจะขอเปลี่ยนสีให้เป็นสีเดียวกัน ทั้งหมดมี แปดสิบ ว่ายน้ำคือกี่คนนะ เอ่อ ยี่สิบ แสดงว่าวงนี้ทั้งวงคือ ยี่สิบ สิบแปด คนชอบเตะบอล วงทั้งวงก็คือ สิบแปด แล้วก็ สิบห้า คนชอบตีเทนนิส วงทั้งวงก็จะเป็นเทนนิส เราจะยังไม่ใส่ตัวเลขอะไร ขออ่านโจทย์ต่อ จากนั้นค่ะ เก้า คนชอบว่ายน้ำและเตะบอล อ้าว พี่ปา ว่ายน้ำและเตะบอลหมายความว่า คือพื้นที่ตรงนี้ แต่หนูเห็นมันมีตัว ตัวที่ซ้อนทับกันว่ามีเทนนิสด้วย หนูต้องเติมตรงไหนดี หนูแบบไม่ค่อยมั่นใจ ไม่มั่นใจเก็บไว้ก่อน ลองทดทดไปเล่นๆก่อนก็ได้ อ่ะ สมมติว่าพี่ปาจะทดเล่นๆด้วย ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ เขียนจางจาง อ่ะ เดี๋ยวขอวาดแบบทดๆก่อนนะ สมมติว่าพี่ปาเข้าใจเป็น เก้า คนชอบว่ายน้ำและเตะบอลอยู่ตรงนี้ สิบ คนชอบว่ายน้ำและตีเทนนิสอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สิบสอง คนชอบเตะบอลและตีเทนนิสอยู่ตรงนี้ แล้วมี เจ็ด คนชอบทั้ง สาม กิจกรรม อ่ะ อันนี้คือทดนะ ใจเย็นๆ เรามาตรวจคำตอบดีกว่าว่าสิ่งที่เราทำถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดด้านซ้ายสุดเป็นว่ายน้ำ เราจะลองเอา สิบ บวก เจ็ด บวก เก้า ได้เท่าไหร่คะ พี่ปาได้วงทั้งวงนี้เป็น ยี่สิบหก แล้ว แต่สิ่งที่เขาบอกคือมีแค่ ยี่สิบ คนที่ชอบว่ายน้ำ แสดงว่าไอตัวประโยคที่ เก้า คนชอบว่ายน้ำและเตะบอลน่ะ พี่ปาคิดว่ามันน่าจะเป็นทั้งกลีบตรงนี้เลย ทั้งตัวที่ซ้อนทับตรงนี้เลย เข้าใจปะ ดังนั้นพี่ปาจะเขียนสิ่งที่พี่ปามั่นใจก่อน ว่าสามารถเขียนตัวเลขลงไปได้เลย ก็คือโซนสีเหลือง เจ็ด คนชอบทั้ง สาม กิจกรรม ตรงกลาง และเขียน เจ็ด คนลงไปข้างใน อ่ะ พอเราได้ตรงนี้แล้ว ที่เหลือเราสามารถทำได้แล้วค่ะ ค่อยๆทำนะ ใจเย็นๆ พี่ปาขอลบที่พี่ปาทดไปก่อน อืม บอกว่า เก้า คนชอบว่ายน้ำและเตะบอล ถ้าเกิดว่ายน้ำและเตะบอล มีไปแล้ว เจ็ด ที่เหลือจะเป็นกี่คน เหลือ สอง คน แสดงว่า สอง คนจะชอบว่ายน้ำและเตะบอลเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ชอบตีเทนนิสด้วย แต่ยังไงยังไงว่ายน้ำและเตะบอลก็รวมกัน เก้า คนตามที่โจทย์บอกอยู่ดี เข้าใจยัง เออ ทำอันเนี้ยต้องระวัง บางทีมันแบบทำให้เราสับสนได้ สิ่งที่เราทำได้คือลองใส่ตัวเลขลงไปแล้วลองเช็คตรวจกับโจทย์ดูว่าเราทำถูกหรือเปล่า ถัดไป สิบ คนชอบว่ายน้ำและตีเทนนิส สิบ คนนะ ว่ายน้ำและตีเทนนิส แสดงว่า เออ ทั้งช่องสองช่องนี้รวมกันต้องเท่ากับ สิบ เอาไปแล้ว เจ็ด เลยเหลือ สาม และ สิบสอง คนชอบเตะบอลและตีเทนนิส เตะบอลและตีเทนนิสคือตรงนี้ สิบสอง คน เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง <laughs> ก็คือ <laughs> อะไรนะ นับนิ้วให้เหมือนเด็กน้อย <laughs> ใช่ไหม รวมกันได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ โอเค พอรอบนี้แหละ เราค่อยๆมาเติมก้อนใหญ่ๆกันค่ะ เขาบอกว่า ยี่สิบ คนชอบว่ายน้ำ พี่ปามีในวงกี่คนแล้วเนี่ย สามบวกเจ็ดเป็นสิบ บวกอีกสองกลายเป็น สิบสอง แสดงว่าพี่ปาต้องเพิ่มอีก แปด คน ถึงจะได้ว่ายน้ำเต็มทั้งวง สิบแปด คนชอบเตะบอล ในนี้มีเอาไปแล้ว สิบสี่ คน เจ็ดบวกเจ็ดได้ สิบสี่ เลยเหลืออีก สี่ สี่ ก็เลยเป็นช่องขวาสุดที่ชอบเตะบอลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถัดไป สิบห้า คนชอบตีเทนนิส โอ้ พี่ปา รวมกันได้ สิบห้า แล้วค่ะ สามบวกเจ็ดบวกห้า ได้ สิบห้า แสดงว่าคนที่ชอบตีเทนนิสเพียงอย่างเดียว ไม่มี โอเคนะ จากนั้นค่ะ เหลือก้อนสีเขียวว่าทั้ง universe ต้องมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ดูก่อนว่าในแผนภาพเวนออยเลอร์ในวงกลม เอาไปแล้วกี่คน แปดบวกสองบวกสามบวกเจ็ด ในวงนี้มี ยี่สิบ ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้บวกเป็น เก้า พี่ปาคิดแล้วว่ามี ยี่สิบเก้า คน แต่ที่เหลือเลยเอา แปดสิบ ลบกับ ยี่สิบเก้า เหลือเท่าไหร่คะ ห้าสิบเอ็ด คน ห้าสิบเอ็ด คนนี้เลยอยู่ข้างนอก ที่ไม่ชอบทั้งสามกิจกรรม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จงหาว่ามีจำนวนคนที่ไม่ชอบกิจกรรมไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำเตะบอลหรือตีเทนนิส ก็คือตอบไปเลยค่ะว่า ห้าสิบเอ็ด คน เข้าใจปะ ถัดไปข้อ สามสิบสอง ค่ะ ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง นักกีฬาทุกคนต้องเล่นกีฬาอย่างน้อยหนึ่งประเภท ได้แก่ปิงปอง ปอปอ วอลเลย์ แล้วก็บาสเกตบอล อ่า มีสามวงพอดี ปรากฏว่ามีนักเรียนที่เล่นปิงปอง หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เออ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใจเย็นๆ ปิงปอง หนึ่งร้อยสี่สิบ วงนี้ทั้งวงต้องได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชึบ รู้อะไรต่อ วอลเลย์บอล หกสิบ คน วงนี้ทั้งวงต้องได้ หกสิบ รู้อะไรต่อ บาสเกตบอล เจ็ดสิบ คน วงนี้ทั้งวงต้องเป็น เจ็ดสิบ คน นักเรียนที่เลือกเล่นปิงปองและวอล วอลเลย์บอลมี สามสิบ คน ขออนุญาตทดไว้ก่อน ว่าเป็นแบบไหนกันแน่ อ่ะ สมมุติว่า อืม สามสิบ คน คือ สองอันนี้ซ้อนทับกัน เอ้ย ปิงปองและวอลเลย์ ขอโทษจ้ะ สองอันนี้ ชื่อ ปิงปองและบาสเกตบอลมี สี่สิบ คน สองอันนี้ซ้อนทับกันได้ สี่สิบ และอะไรอีก วอลเลย์บอลและบาสเกตบอลมี สิบ คน สองอันนี้ซ้อนทับกัน สิบ คน และเลือกเล่นกีฬาทั้งสามประเภท อ้าว มาแล้ว มี ห้า คน แสดงว่าตรงกลางค่ะ สีเหลือง ใส่ไปเลยว่า <laughs> ห้า คน <laughs> ทำไมพี่ปาต้องหัวเราะแบบร้ายกาจด้วยใช่ปะ ถัดไป ค่อยๆเติมตัวเลขค่ะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าตรงนี้ซ้อนทับกันคือ สี่สิบ แสดงว่าโซนที่เหลือที่ไม่เอา ห้า จะเหลือกี่คนคะ สามสิบห้า ถูกต้อง เก่งมากตัวพี่ปาเอง ถามเองตอบเอง <laughs> ถัดไป อืม ถ้าเกิดตัวนี้ซ้อนทับกันค่ะ มี สามสิบ คน ก็คือปิงปองและวอลเลย์มี สามสิบ เอาไปแล้ว ห้า เลยเหลือ ยี่สิบห้า นั่นเอง ชึบ และถ้าเกิดเล่นวอลเลย์และบาสเกตบอลมี สิบ คน โซนนี้ที่เขาซ้อนทับกันมี สิบ เอาไปแล้ว ห้า เลยเหลือ ห้า คน อยากรู้ว่า นักเรียนร้อยละเท่าไหร่ที่เลือกเล่นกีฬาชนิดเดียว ใจเย็นๆนะ พี่ปาจะค่อยๆเอาสีแดงมาคิดแล้วค่ะ ถ้าเกิดเลือกเล่นปิงปองมีหนึ่งร้อยสี่สิบคน ดูก่อนในปิงปอง เอาไปแล้วกี่คน เอาไปแล้ว ยี่สิบห้า บวก ห้า บวก สามสิบห้า ใช่ปะ เขาเลยเอาไปแล้วทั้งหมด หกสิบห้า คน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ หกสิบห้า เลยเหลือเป็น เจ็ดสิบห้า คนหรือเปล่า อืม ถูก โซนนี้เลยเป็น เจ็ดสิบห้า คน เข้าใจเนาะ โซนสีฟ้ามั้งค่ะ เลือกเล่นวอลเลย์บอล หกสิบ คน พี่ปาจะหาว่าไอตัวเสี้ยวตรงเนี้ยที่เดียวมีค่าเท่าไหร่ เราเลย เรา เราเลยเอา หกสิบ ลบกับ ยี่สิบห้า บวก ห้า บวก ห้า ก็กลายเป็น หกสิบ ลบ สามสิบห้า เหลือ ยี่สิบห้า คน อืม ถูก และสุดท้ายโซนสีม่วงมั้งค่ะ เล่นบาสเกตบอลเพียงอย่างเดียว เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษจ้ะพูดผิด เลือกเล่นบาสเกตบอล เจ็ดสิบ คน ทั้งหมด เจ็ดสิบ คน เอา เจ็ดสิบ ตั้ง ลบด้วย สามสิบห้า บวก ห้า บวก ห้า เจ็ดสิบ ลบกับ สี่สิบห้า เลยเหลือ ยี่สิบห้า อืม โซนนี้ก็เหลือเป็น ยี่สิบห้า สิ่งที่เขาถามค่ะ คือมีนักเรียนร้อยละเท่าไหร่ที่เล่นกีฬาเพียงชนิดเดียว พี่ปาไปหาเพียงชนิดเดียวก่อน ชนิดเดียวคือโซนที่เขาไม่ซ้อนทับอะไรเลย ก็คือจะมี เจ็ดสิบห้า ที่เป็นของปิงปอง ยี่สิบห้า ที่เป็นของวอลเลย์ และ ยี่สิบห้า ที่เป็นของบาสเกตบอล เลยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน หาเป็นร้อยละ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วยอะไรคะ ต้องการส่วนด้วยทั้งหมด ทั้งหมดมีกี่คนเนี่ย วาย พี่ปายยังไม่ได้หาทั้งหมดหรอ ใช่ แล้วก็ไม่ได้ให้มาด้วย อ่ะ หาทั้งหมด ทั้งหมดเกิดจากเอาทุกอันบวกกันเลย ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อย อันนี้บวกกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ โน้ตไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ชื่อบวกกับโซนสีฟ้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับสีแดง เพราะว่าเรานับไปแล้ว ยี่สิบห้า บวก ห้า เป็น สามสิบ และสุดท้ายโซนสีม่วงที่ไม่นับซ้ำด้วยนะ บวก ยี่สิบห้า คำตอบของทั้งหมดที่เรานับก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ถามเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เอาต้องการส่วนทั้งหมดแล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ คำตอบที่เราได้มาก็คือ หกสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ ถ้าเกิดงงนะ ดูตัวเลขที่ปาหยิบมาใช้ สิ่งที่เราต้องการคือชนิดเดียว ส่วนด้วยทั้งหมด แล้วค่อยคูณด้วยหนึ่งร้อย อีกสองข้อไหวไหม จะได้ เออ ตะลุยทีละห้าข้อ ห้าข้อไปเลย ไหวนะ ถัดไป สามสิบสาม ค่ะ ในการสำรวจประชากรกลุ่มหนึ่ง พบว่าผู้ที่ไม่ชอบอาหารไทย ห้าสิบเอ็ด คน มาอีกแล้ว มาแบบ เออ คอมพลีเมนต์ อีกแล้ว ใช่ปะ ให้คนที่ไม่ชอบมา ไม่ชอบอาหารจีน ห้าสิบสาม คน และไม่ชอบอาหารอิตาเลียน เก้าสิบ ห้าสิบเก้า คน ไม่ชอบอาหารทั้งสามชนิด สิบสอง คน <gasps> แสดงว่าถ้าเกิดไม่ชอบอาหารทั้ง สิบสอง ชนิด สิบสาม คน มันไปอยู่ตรงไหน คิดออกกะ อ่ะ ให้เวลาคิดแป๊บ ไม่ชอบอาหารทั้งสามชนิด ก็คือมันจะไม่อยู่ในวงกลมทั้งสามวงเลย มันก็เลยไปอยู่ข้างนอก พี่ปาเลยเขียนข้างนอกเป็น สิบสอง ไว้ <laughs> และชอบอาหารทั้งสามชนิด หนึ่งในนั้นคือพี่ปาเองแน่เลย <laughs> ชอบกินจ้า เลยอยู่ในโซนตรงกลางสีเหลือง เขียนไปเลยว่า สามสิบแปด คน บอกต่อว่าไม่ชอบอาหารไทยและอาหารจีน อ่ะ ประโยคนี้ค่ะ น่าวิเคราะห์ต่อมา ไม่ชอบอาหารไทยและอาหารจีน หมายความว่า เอ่อ ตัว complement ของไทยและจีน จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ถ้าเกิด complement ของอาหารไทยและอาหารจีนเท่ากับ ยี่สิบห้า ข้างนอกเนี้ย เอาไปแล้ว สิบสอง ที่เหลือมันจะเป็นอิตาเลียน ที่ชอบอิตาเลียนอย่างเดียว ดูภาพออกปะ เราเลยจะได้เป็น ยี่สิบห้า ลบกับ สิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบสาม คนที่ชอบอิตาเลียนเพียงอย่างเดียว โอเคไหม ประโยคนี้ต่อ ไม่ชอบอาหารจีนและอาหารอิตาเลียน ยี่สิบแปด คน อาหารจีนและอิตาเลียนคือวงกลมสองอันนี้ แต่เขาบอกว่าไม่ชอบ แสดงว่ามันเป็น complement ก็คือตัวที่มันเป็นพื้นที่ข้างนอก แต่เรารู้แล้วว่าพื้นที่ข้างนอกเรารู้มี สิบสอง แล้ว ตัวที่เราเรายังไม่รู้คืออาหารไทยเพียงอย่างเดียว เราเลยเอาประโยคนี้มาหาค่ะ ยี่สิบแปด ลบ สิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบหก คน ตรงนี้ก็เลยเป็น สิบหก ทันเนาะ รู้อะไรอีก อืม ไม่ชอบอิตาเลียนและอาหารไทย สิบแปด คน ประโยคนี้ต่อเลยค่ะ อิตาเลียนและอาหารไทย คือสองอันนี้ สิ่งที่ complement ก็คือไม่ชอบทั้งสามอัน แล้วก็ชอบแต่อาหารจีนเพียงอย่างเดียวใช่ไหม เราเลยหาได้จากเอา สิบแปด ไปลบกับ สิบสอง เลยเหลือ หก คน โซนตรงนี้เลยเป็น หก คน อ่ะ เดี๋ยวพี่ปาเปลี่ยนสีให้นะ จะได้ เออ ไม่งง อืม สิบสาม คน เป็นตรงนี้ อ่ะ ช่วยได้ไหม ชื่อ คราวนี้ค่ะ รู้อะไรต่อ เอ้า หนูยังไม่แน่ใจเลยจะหาอะไรต่อ เออ ใช้อันนี้ต่อเลยค่ะ ไม่ชอบอาหารไทย ห้าสิบเอ็ด คน แสดงว่าไม่ชอบอาหารไทยเนี้ย คือ complement ของอาหารไทย พื้นที่ที่เรายังไม่ได้คิดจะเหลือแค่พื้นที่ตรงนี้อันเดียวเท่านั้น ใช่ปะ เขาบอกว่าไม่ชอบอาหารไทย ห้าสิบเอ็ด คน พี่ปาเลยเอา ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ไปลบกับ หก สิบสาม แล้วก็ สิบสอง จะเหลือแค่คนที่ชอบอิตาเลียนเพียงอย่างเดียว นี่ไง ชื่อเอาข้างนอก รู้ หก รู้ สิบสอง รู้ สิบสาม แล้ว ดังนั้นอันเนี้ยเป็น ยี่สิบห้า บวกอีก หก กลายเป็น สามสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ลบกับ สามสิบเอ็ด เลยเหลือ ยี่สิบ พื้นที่ตรงนี้เลยตอบ ยี่สิบ คน ชึบ แล้วประโยคถัดไป ไม่ชอบอาหารจีน ห้าสิบสาม คน อาหารจีนคือโซนตรงนี้ ไม่ชอบอาหารจีน รู้ สิบหก รู้ สิบสอง รู้ สิบสาม และยังไม่รู้พื้นที่ตรงนี้ เราเลยเอา ห้าสิบสาม ตั้ง ลบด้วย สิบหก บวก สิบสอง บวก สิบสาม เราเลยจะได้เป็น เอ่อ อันนี้ ยี่สิบห้า บวก สิบหก สาม สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสาม ลบ สี่สิบเอ็ด เลยได้ สิบสอง พื้นที่ตรงนี้เลยเป็น สิบสอง คนชึบ และสุดท้ายที่เรายังไม่ได้คิดคือ ไม่ชอบอาหารอิตาเลียน ห้าสิบเก้า คน พี่ปารู้แล้วว่าไม่ชอบอาหารอิตาเลียนจะมี สิบสอง สิบหก และ หก เหลืออีกช่องเดียวเท่านั้นที่ยังไม่รู้ เราเลยเอา ห้าสิบเก้า ลบ สิบสอง บวก หก บวก หก ห้าสิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ เลยจะได้ ยี่สิบห้า ช่องนี้เลยเป็น ยี่สิบห้า คน โอเคนะ อ่ะ ไปดูสิ่งที่โจทย์ต้องการดีกว่า โจทย์บอกว่า คนในกลุ่มนี้มีกี่คน โอ้ ง่ายเลย เอาทุกอันมาคิด ข้อหนึ่ง เราเลยเอา สิบหก บวก ยี่สิบห้า บวก สามสิบแปด บวก สิบสอง บวก หก บวก ยี่สิบ บวก สิบสาม และอย่าลืมบวก สิบสอง ด้วย คำตอบก็เลยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน อันนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่ง คราวนี้ข้อสองค่ะ เขาบอกว่า เอ๊ะ แล้วที่ชอบอาหารไทยเพียงอย่างเดียวมีกี่คน เนื่องจากเราคิดมาแล้ว ตอบไปเลยว่า สิบหก คน เย่ และข้อสุดท้ายข้อ สามสิบสี่ ของคลิปนี้ <laughs> เรายังเหลืออีกห้าข้อ เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ ชึบ ข้อ สามสิบสี่ ค่ะ จากการสอบถามเรื่องความชอบไอศครีมวานิลาและรสส้ม ชอบกินอันไหนมากกว่ากัน พี่ปาชอบกินวานิลามากกว่า เด็กๆหลายคนก็คงชอบกินแบบพวกผลไม้มากกว่าใช่ไหม แต่ไม่ค่อยเห็นไอติมรสส้มเลยมั้ง หรือพี่ปาเองที่ไม่ชอบกินก็เลยไม่ค่อยได้สังเกตว่ามีไอติมรสส้มที่ไหนบ้าง ของเด็กอนุบาลจำนวน สี่สิบ คน อ่ะ เรารู้แล้วว่า universe คือ สี่สิบ ชึบ ยี่สิบห้า คนชอบวานิลา อ้าว พี่ปา แล้ว ยี่สิบห้า คนคือ ยี่สิบห้า คนวานิลาอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกว่าเพียงอย่างเดียว ให้หนูโมเมไปก่อนว่าทั้งวงแน่นอน โอเคปะ สิบ คนชอบรสส้ม แล้วก็ แปด คนไม่ชอบทั้งวานิลาและรสส้ม หนูชอบกินช็อกโกแลตค่ะ ไม่มีให้หนูเลือก หนูไม่กินค่ะ อะไรแบบนี้ <laughs> อ่ะ ถัดไป อะไรอีกดี มีเด็กอนุบาลชอบทั้งรสวานิลาและรสส้มกี่คน อืม ค่อยๆคิดกันดีกว่า ถ้าเกิด ในเนี้ย สี่สิบ คนใช่ไหมคะ พี่ปาตัดออกไป แปด คนก่อน คือคนที่ยอมกินไอติม สองอันเนี้ยต้องรวมกันได้ สามสิบสอง อืม จากนั้น อ้าว พี่ปา แต่หนูมาบวกจริงๆแล้วอ่ะ มันได้ สามสิบห้า คน มันไม่เห็นได้ สามสิบสอง เลย เพราะว่าไอตัวที่เกินค่ะ คือคนที่มีเพื่อนไม่กินใช่ไหม เดี๋ยวหนูกินคนเดียวสองอันเลย ชอบกินทั้งสองอันค่ะ ก็เลยตรงกลางเนี้ยคือสามคน ถ้าเกิดเรารู้แล้วตรงกลางคือสามคน วานิลาเพียงอย่างเดียวเลยเกิดเป็น ขอโทษ ยี่สิบห้า ลบสาม เท่ากับ ยี่สิบสอง คน รสส้มเพียงอย่างเดียวเลยเป็น สิบ ลบสาม เท่ากับ เจ็ด คน อยากรู้ว่ามีเด็กอนุบาลชอบทั้งรสวานิลาและรสส้มกี่คน คำตอบก็เลยตอบเป็นสามคน ความจริงเราหาคำตอบได้แต่ ไอตัวโซนตรงกลางอะเนาะ แต่ด้วยความที่แบบอยากเติมตัวเลขให้เต็ม พี่ปาคิดต่อทำไมก็ไม่รู้ใช่ปะ <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าต่ออีกห้าข้อสุดท้าย แล้วเดี๋ยวพี่ปาจะมีคลิปตะลุยโจทย์ให้ แต่ก่อนที่จะไปตะลุยโจทย์ให้ทำด้วยตัวเองก่อนนะ เราค่อยดูสิ่งที่พี่ปาเฉลยโอเคเปล่า <laughs> สู้ๆจ้าทุกคน